สวัสดีทุกคนกับ เกม Spore พบกับ INOSA-CHAN เนาะวันนี้เราจะมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆกันให้กับโลกธรรมชาติกัน เรามาเริ่มต้นการสร้างโลกกันเลย เราเลือกโลกที่เราจะอยู่กันดีกว่าโอเคก่อนเออเราก็ต้องเลือกโลกใช่ปะโลกที่เราจะเล่นเนาะเออนี่ใกล้เคียงโลกนี่หน่อย เล่นดาวนี้แล้วกันโอเค เราก็เริ่มตั้งแต่ต้นเนาะช่วงจุลชีพเหรอเริ่มตั้งเล่นตั้งแต่ต้นกำเนิดของช่วงชีวิต มูฟฟักเซลล์ของคุณตั้งแต่ยังอาศัยอยู่ในน้ำและวิวัฒนาการขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงภูมิปัญญาในมหาการยิ่งใหญ่แห่ง Spore เหรอ อ๋อโอเคเราก็เลือกเนาะว่าเราว่าจะเป็นสัตว์กินเนื้อหรือสัตว์กินพืชอย่างนั้นเหรอ โอ้ เราก็ต้องเลือกกินนะสิครับ เพราะเราไม่อยากถูกถูกล่า ใช่ไหมแล้วไซส์ทีมนี่คืออะไรวะ ถ้าเล่นระดับความง่ายปกติยากกันเหรอเราก็ต้องเลือกยากอยู่แล้วสิครับ โอเคอันนี้ตั้งชื่อดาวเคราะห์ใช่ไหมดาวเคราะห์ของเราก็ต้องชื่อ ดาว นะจ๊ะ โอเคดาวนะจ๊ะของเรา เริ่มกันเลย เรื่องกำเนิดขึ้นณ ดวงอาทิตย์ดวงหนึ่ง โอ้ได้มีก้อนหินอุกกาบาตวิ่งเข้าไปใช่ไหม วิ่งเข้าไปเราจะเกิดได้ไงวะ อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่ วิ่งเข้าไปในระบบสุริยะโอเค เข้าสู่ดาวดวงหนึ่ง โอ้กำลังเข้าไปแล้วครับทุกคน แล้วเราก็ถึงดวงดาวแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆอันไกลโพ้นปูมกดไปโกโก้คันแล้วดาวเสาร์ก็ตามศูนย์พัน ไม่ใช่คนละเรื่อง อันนี้ถือกำเนิด โอเคเราก็ถือกำเนิด จาก อะไรอะเราถือกำเนิดจากอะไรอะอันนี้ก้อนหินเหรอก้อนหินตกในน้ำ แล้วจะบอกว่า นั่น กูเกิดจากน้ำเหรอ ยินดีต้อนรับสู่ส้วมจุลชีพตลอดเวลาที่คุณเล่น Spore นั้นทุกสิ่งที่เกิดเลือกจะเราจะทำตัวเป็นกำหนดอนาคตของคุณในช่วงอาชีพนี้ภารกิจของคุณก็คือกินเพื่อให้เซลล์เติบโตและวิวัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆความคืบหน้าด้านการเจริญเติบโตนั้นแสดงมาตรฐานความก้าวหน้าที่ด้านล่างของหน้าจอ ด้านล่างหน้าจอตรงนี้โอเค สร้างความก้าวหน้านี่คือมาตรความก้าวหน้าของคุณเมื่อคุณกินและคุณได้แต้มเอ็นเอคุณจะใช้แต้มพวกนี้แลกชิ้นส่วนใหม่เพื่อวิวัฒนาการเซลล์ของคุณก็ได้เมื่อคุณก้าวหน้าขึ้นไปคุณจะโตขึ้นและโลกก็จะกว้างขึ้นด้วย ว้าว โลกกว้างขึ้นอย่างนั้นหรอเราเป็นสัตว์กินเนื้ออันนี้คือพืชโอเค เซลล์ของคุณกินเนื้อสัตว์เหรออ๋ออ๋อไม่สอน งำหนึ่งอัน งำสองอันข้าน้อยกินเซลล์ไปแล้วถึงสองอันนะชิน กำไอตัวอะไรนะกินสามอันแล้วช่วยด้วยช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยเอ้ยโอ้ยอย่ากัดกูนั่นไงโดนแล้วด้วยอ่าอ่าอ่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมันวิ่งเร็วจังวะ งำเออโดนกัดอีกทีนึง เราหนีได้หนีได้หนีได้เอ้ยตัวอะไรอ่ะ กินได้ไหมกินน้องกินน้องกินน้องหน่อยงำโอ้ยตัวเท่ากันแล้วว่าไงมึงเมื่อกี้มึงกัดกูใช่ไหมแต่กูยังสู้มึงไม่ได้หรอกนะอ่าตัวอะไรวะเนี่ยเฮียเต็มหมดเลยทุกคนช่วยด้วยครับแงโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนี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 นั่นแหละสู้เขาไอ้น้อง ไอ้น้องสู้เขานั่นแหละ มึงแน่ใจว่ามึงเป็นสัตว์กินพืชจริงอะ ปากอย่างนั้นน่าจะเป็นสัตว์กินพืชใช่ไหมแต่คืออะไรน่ากลัวที่เป่งเลย ฉันจะแดกสัตว์กินพืชตัวนี้เอามาให้ฉันกินซะงำ งำ กัดตุดอีกงำได้อะไรอ่ะเราได้หนามมาโอเค เราได้อุปกรณ์ใหม่เนาะอ๋อคือต้องฆ่าเรื่อยๆเพื่อเอาอุปกรณ์ใช่ไหมโอเคอันนี้แหละเอ้ยเฮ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 ้ยไหวก่อนไหวก่อน เรียกหาคู่เพื่อเข้าสู่โปรแกรมกำเนิดเซลล์เหรอโอเคได้เลย เรียกตอนเนี้ยนะ ยังสิฉันมีแค่ของแค่ชิ้นเดียวฉันจะรีบทำไมล่ะ โอ้ยอย่าใกล้ฉันสิโอ้ย เอาตัวดีๆที่มันไล่ฉันหน่อยเอาตัวมันออกหน่อยฉันไม่อยากโดนไล่โว้ยโอ้ยตัวอะไรวะน่ะ ตัวเบลอเลย วันนี้ไงสัตว์กินพืชฉันขอหม่ำเลยนะครับอีเดซิสมัสงามงามมันได้ขนมของผมไปตอนหน้าผมเออเอาเอ้ยเอ้ยอย่าโอ้โอ้โอ้โอเค งั้นหาหาพวกกัน ช่วยด้วยช่วยด้วยสหายสหายของบนใช่ไหม ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ผสมพันธุ์ฉันจะผสมพันธุ์แล้วจะผสมพันธุ์ผสมพันธุ์ โอ้ยเกือบโดนแดดแล้วพวกกู ตกลงฉันเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย นี่คือการผสมพันธุ์รุ่นใหม่คือการจุ๊บๆกันแล้วก็ มีลูก มา เราจะมาตั้งชื่อตัวโปรแกรมต้นกำเนิดเซลล์คุณสามารถเลือกโปรแกรมด้านบนเพื่อเปลี่ยนไปโหมดต่างๆของโปรแกรมก่อนจะกลับออกไปข้างนอกอย่าลืมลงสีเซลล์ให้โหมดลงสีด้วยละ ได้เลย เราเป็นสัตว์กินเนื้อ สัตว์กินเนื้อหน้าตาอย่างนี้มันน่ารักไปเปล่า เราต้องใส่ตาสีแดงเพื่อความน่ากลัวนี่ แล้วเราก็มีปีกตรงนี้ใช่ไหม แล้วฉันจะ เอาอันนี้ใส่เพิ่มดีไหม ใส่ตรงตูด ดูน้องสิ น่ารักไม่เมาเลย มีตูดตึมตูดเอาไว้ทำอะไรเอ่ยเอาไว้รากคนที่กัดตูดฉันยังไงล่ะ อ๋อแล้วก็เกิดเริ่มอ้าวไม่ตั้งชื่อน้องใช่ไหมเราก็ต้องตั้งชื่อน้องว่าชื่ออะสุริ โอเคโอเค ชื่อคล้ายกันได้อยู่ ถือว่าเป็นเผ่าพันธุ์คล้ายมนุษย์ฉันถือกำเนิดใหม่ในร่างเหมือนเดิมมีหางตรงตูด อ่าฉันกำลังกินเนื้ออ่าเจ้าพวกตัวร้ายร้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะตัวฉันใสมากเลยทุกคน โอ้ เออโอ้ตัวนั้นเป็นตัวเลอะเลย กินเนื้อโอ้โห สู้ไงอ่ะ สู้ไงครับสู้ไงครับเอ้ยเฮ้ยน้องน้องชนเลยเหรอ ว้าวเจ้าช่างโหดร้ายเหลือเกิน ข้าขอคารวะแต่ข้าหนีก่อนแล้วนะ โอ้ไม่ไหวแล้วข้าวิ่ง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  for the right วิ่ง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 เอ้ยเอ้ย สู้ได้ปะเราเผื่อสู้ได้โอเคหยุดหยุดเออดาบชนโอเค ดีเลยที่เรามีดาบตรงตูดดาบตรงตูดเหรอหนามหนามตรงตูด ฉันมีดาบตรงตูดแล้วทุกคนอย่ามาไล่ฉันนะไม่นะทุกคนอย่าไล่ฉันฉันขอกินก่อน งามงามกินเรียบร้อย ขอเลือดเต็มก่อนสิมาชนเออนั่นแหละฉันก็พุ่งต่อชนต่อชนต่อชนต่อ เออฉันก็พุ่งไปแง นี่แหละ นี่แหละสีหน้าที่เขาเรียกว่าดาบชนเข็มตรงตูดเอาไว้หนีเอออย่าอย่าชนฉันสิ ไม่ขอกินหน่อยขอกินหน่อยแบ่งกันหน่อยดิแบ่งกันหน่อยแบ่งกันหน่อย มึงแบ่งกันหน่อยดิ เอื้อเอื้อเอื้อแบ่งกันหน่อยเซ่แบ่งกันหน่อยเซ่ แบ่งอ้อเอื้อเอื้อฉันจะตายฉันจะตาย โอ้ อสุริอสุริอสุริฉันอสุริอสุรินั่นคือต้นกำเนิดของบ้านแกใช่ไหม ทำไมพ่อแกมันดุร้ายขนาดนี้อสุริสู้เขาอสุริสู้เขาอสุริสู้เขาอสุริ อ่าเจ้าไอตัวเล็กนี่อืมโดนเขาเหมือนไปซะเจ้าตัวเล็กทั้งหลายอือมังอาจมาไล่ข้า ข้าตัวใหญ่ขึ้นแล้วข้าไม่กลัวเจ้าแล้วโอ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้โหนั่นอะไรวะน่ะโอ้จิ้มเลยนี่แดกตูดกูแดกตูดกู เออโดนจิ้มตูดตาย นี่แหละคือเรียกการวิธีล่าเหยื่อที่แบบวิธีทุกโอ้ยแต่ตัวนี้สู้ได้หรือเปล่าโอ้ยเลือดลดหวบ เออเออเออนั่นแหละ เข้าวะน่ะ เอออันนี้ก็ยังมันไม่ยอมแพ้เออเออเอาดิอ้าวตายคู่ โอเคครับโดนแดกเกิดใหม่ มาฉันจะไม่ยอมพวกแกโอ้ยขึ้นน้ำแรงเหลือเกินขึ้นน้ำไม่นะ ไม่นะแง่ม อร่อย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 โอเคมีระบบบอกกราฟใช่ปะ บอกกราฟสามอันว่านี่จะเป็นสัตว์กินพืชสัตว์กินพืชทางเนื้อแล้วก็สัตว์กินเนื้อเนาะโอเคได้เลย เราต้องจงใจว่าเราจะเป็นทั้งกินพืชกินเนื้อเพื่อความอยู่รอดของเราในอนาคตเนาะไม่นะอย่าไล่ฉันจิ้มน้ำจิ้มตูด เอาดิจิ้มจิ้ม ฉันฉันจะจิ้มแกมาดิมาดิ มาดิเออจิ้มเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิฉันสู้แกได้นะเว้ย เอ้ยยังไม่กลับไปโดนไม้กูตายกูตาย กูตาย มา ชวกนั่นแหละ ตายยัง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 ไอไอบิ๊กไอบิ๊ก หนีเหรอ หนีเหรอหนีข้ากันเหรอสะบัดตูดชนแม่งเลยมา หนีข้ากันเหรออย่าหนีเซ่ แน่จริงอย่าหนีเซ่แน่จริงอย่าหนีข้าเซ่แน่จริงอย่าหนีข้า ตัวใหญ่ไม่ใช่หรอแล้วมึงหนีตัวเล็กทำไมล่ะ ฮะเมื่อกี้มึงไล่กูอยู่เลย คราวนี้มึงหนีกูหมายความยังไงวะ เออ ฉันฆ่าตัวใหญ่ได้ทุกคนอะไรกูตายเหรอเชี่ยแล้วกูตายเพราะอะไรอ่ะของกูยังไม่ได้เก็บเลย เอาได้ได้ไหมยังได้อยู่โอเค ฉันได้พิษอย่างนั้นเหรอฉันต้องรีบกลับบ้านวิวัฒนาการเลยแหละ ไม่นะเออเออกัดกูไปเลยกัดอีกกัดอีกกัดอีกเออนั่นแหละสุดยอด เนี่ยแหละคือเผ่าพันธุ์ฉันฉันยังไม่เห็นเผ่าพันธุ์ของฉันเลยอ่ะ อย่าบอกว่าน้องไม่รอดแล้วอ่ะเผ่าพันธุ์ฉันอาจจะไม่รอดก็ได้ หมาฉันตัวใหญ่แล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้ดวงพิษโอ้ โอ้ โอ้ โอ้แดกกูอู้แดกกูโดนด้วย ขอเก็บหน่อยนะขอเก็บหน่อยนะฝูงพิษเยอะจังเลย เออ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยทางตานทางตานเอื้อโดนกิน ได้ไอตูดพิษมึงกินกู มึงเจอกู นะแจ๊ะ ฉันจะวิวัฒนาการ นี่มาเลย มา เรามามองหน้าตามองตากันแล้วก็วางไข่กันเหมือนเดิมเนาะ โอเคนี่มันคือโรคปากัดชัดๆมา เราได้ของอะไรกัน ถ้าฉันเพิ่มเจ็ตเข้าไปล่ะ ความเร็วระดับสามมันก็เหรอ อืมก็น่าสนใจนะ แล้วก็ตรงนี้แทนเอ้ยใช้แทนตรงตูดได้ด้วยหนู ว้าวเจ็ตตรงตูดหนามอู้สุดยอดโอ้โหนี่แหละแล้วก็ติดปีกให้น้อง แล้วน้องก็จะกลายเป็น ปลาสวายอย่ามันยังกับต้นกำเนิดปลาเลยนี่หว่าต้นกำเนิด ปลาเหรอก็ฉันเป็นปลาไม่ใช่เหรอนี่มันคือตัวอะไรวะเนี่ย นกปะเนี่ยเอออาจจะเป็นนกใช่ฉันคือนก นกที่ขาวไม่รัก น่าคนละนก โอเค ความเร็วฉันห้าแล้วล่ะนะแล้วฉันใส่ลูกตาเพิ่มเยอะๆล่ะ อ่าว้าวตัวฉันเท่ระเบิดเลยล่ะทุกคน มาดูกันว่าฉันจะเร็วขนาดไหน มาอสุริตัวฉันได้ถือกำเนิดใหม่เป็นอสุริรีโวด้วยความเร็วระดับนี้ high speed ยังเรียกแม่ ไม่มีใครหนีฉันได้ แล้วก็ไม่มีใครตามฉันได้โง่แล้วฉันมีหนาไว้ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยถ้าไม่มีใครกัดตัวถึง นั่นสินะ เออโดนซะนี่คือการร้อมพิษ เจ้าต้องตายด้วยพิษของข้า ฮ่าฮ่า อาวุธของข้าโดนพิษข้าซะนั่นแหละสุดยอด แล้วก็โดนแคะงำฮ่าฮ่า อุ้ย ไอ้เจ้านี่สินะ แสบกับข้าเหลือเกินแสบแสบแสบเอาพิษข้าไปกิน แสบเฮ้ยตัวอะไรตัวเราวะเนี่ย นั่นญาติเราวะเนี่ยญาติเราอสุริหวัดดีอสุริเรามาสู้ไอ้ยักษ์นี่กันเถอะ มันไม่เป็นพิษอะไรกับเราเลย ไม่นะเออตัวอะไรนะกินมันกินมันหนีข้าไปพ้นหรอกฮ่าฮ่า เอ้ยอย่าแย่งอาหารฉันสิ เผ่าพันธุ์เดียวกันฉันก็ไม่เว้นนะเว้ยเฮ้ยนี่ไงเผ่าพันธุ์ฉันเริ่มเริ่มมีที่บทบาทในเฮ้ยเริ่มมีบทบาทในที่ยืนในสังคมแล้วอุ้ย เผ่าพันธุ์ฉันโหดมากอุ้ยตัวอะไรอ่ะดูดดูดอ้าวตาย นั่นแหละเราฉันดูดอ้าอะไรอ่ะอุ้ยเอาตัวโลนกลัวฉันเหรอแกเดี๋ยวจะสู้ฉันได้เหรอเพราะฉันมีพิษเต็มตัวเลยนะดูดิดูฉันวิ่งสิ อืมตาฉันก็เห็นทุกด้าน ฉันมองเห็นนั่นโอ้ยที่บอดแบนที่บอดแบนเลยล่ะทุกคนโอ้ โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะที่บอดแบนฉันกำลังจะจอ กำลังจะจอแตกฉันอยากได้เหลือเกินปักดูนั่น ปักดูนั่นน่าสนใจเหลือเกิน โอ้โอ้ โอ้ไม่มือกอดฉันกำลังเรียกคู่เพื่อผสมพันธุ์ แต่ฉันหาคลื่นสัญญาณตัวเรียกคู่ฉันไม่เจอเลย เออฉันเจอคลื่นแล้วเฮียโดนดูตายเออ แลกคู่ ทำไมฉันต้องตายมาแลกคู่ด้วยวะ เชื่อเมื่อฉันเกิดมาฉันก็ผสมพันธุ์เลย ไหนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ความบินเร็วนี่ก็เป็นอุปสรรคอยู่นะเอ้ยเฮ้ยเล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 ยจะโดนแดกไว้เนี่ย โอเคอ๋อกินพืชนี่เนาะ มาเยี่ยมยอดเลยถอดปากคืน เสียบปากโอ้โหน้อง เหมือนยุงเลย ดูหน้าน้องสิ หวัดดีไอ้มนุษย์โง่ฉันเหมือนยุงเลยฉันจะดูดเลือดแกให้หมดโอเคเพิ่มความเหมือนยุง ต้องมีหนาม เราจะเพิ่มหนามให้น้องเต็มตัวเลย เพื่อให้ไม่มีใครมาขัดขวางน้องได้ โอเคแล้วคราวนี้เราก็จะได้กินทั้งพืชทั้งเนื้ออะไรแล้วเย้เรากินได้หมดทุกส่วนแล้วล่ะ ดูหน้าน้องสิ โอ้อะสุริจงสู้เขามา ดูด ใครจะสู้กับข้าจงมาสู้ซะอย่าให้ยอมแพ้จงมาสู้กับข้าอุ้ยดูดนี่ไงน้องดูดแล้ว แง้มแง้ม ดูทางเดินของเราดิเราเป็นกินเนื้อเต็มตัวแล้วเหรอไม่ได้เราต้องเกหาพืชกินแล้วล่ะฉันโหดร้ายดูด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  จะสู้ขวานฉันเหรอสู้ขวานฉันไม่ได้หรอกนะเห็นไหมลุมมันทุเรียน เจ้าทุเรียน ฉันเอาใหม่แล้วไม่อสุริแหละทุเรียนแม่งเลยว่ะไอ้ทุเรียนไปเลย เออดูดแม่งไอ้ทุเรียนเยี่ยมมาก แกจะมาดูดน้ำหวานของฉันเหรอไม่ได้นะนี่มันของฉัน ฉันไม่ให้ใครฉันต้องกินพืช ฉันต้องกินพืชเพื่อเลี้ยงชีพ ฉันต้องพืชเพื่อเลี้ยงพืช พุ้ยฉันต้องกินพืชเลี้ยงชีพนี่คืออะไรของตกเหรอ ของชิ้นสุดท้ายแล้วของชิ้นสุดท้ายแล้วไม่ใช่เลยของชิ้นสุดท้ายแล้วไม่ใช่เลยของชิ้นสุดท้ายแล้วไม่ใช่เลยหลบฉันของหล่นไปไหนวะโอ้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  โอ้โหดจังพวกเจ้าโหดจังโหดจังเลยอ้าวข้าตาย แล้วของนั่นข้าจะได้ยังไงล่ะ ไม่นะ มันคืออะไรอย่าบอกว่าไฟฟ้า ข้าอยากได้ไฟฟ้าน่าเหลือเกิน ฉันจะทำยังไงได้นั่นไงมีคนฆ่าแล้วเราก็ต้องชิ่งครับมีตัวใหญ่มา อืมเรียบร้อยแล้วได้แล้วครับผม สุดยอด มาดูกราฟซิเราจะเป็นยังไงโอเคเราเป็นเรายังไม่ขึ้นข้างบนเลยเนาะ ได้ได้ได้ไปอาสุริ สู้มัน เราก็ต้องหาพืชกินอย่านะ อย่านะอย่านะเจ้าตรงตรงตายด้วยพิษข้า ข้าจะล้อพิษเจ้ามาเลย มาเลยมาเลยโอ้โอ้ไฟฟ้าดูดไฟฟ้าพันโฮดูดดูดดูดงั้นเหรอตายซะ นั่นแหละ เดี๋ยวมันกินเผ่าพันธุ์ข้าไป ไม่ได้นะเจ้ากินเผ่าพันธุ์ข้าไม่ได้นะ อย่างนั้นข้าต้องกินพืช ขอบคุณที่ผลักพืชมาให้ข้า ข้ากำลังรักสุขภาพข้ากำลังละเอียดขอกินหน่อยนะข้าต้องการพืชเยอะๆนี่คือเผ่าอะไรเผ่ากินพืชงั้นเหรอเขาเว้ยข้าจะไม่ได้กินเจ้าหลบไป ข้าจะกินพืชดูดพืชเป็นอาหาร สุดยอดมาก โอ้พิษเหม็น โอ้พิษเหม็นไม่เป็นอะไรกับเราเหมือนกันเหรอเนี่ย ว้าวว้าวอุ้ยหนามจนหนามโอ้โหนั่นคืออะไรน่ะไฟฟ้าแสนโวลต์วิกาจู ไม่นะหนีหนีฟองน้ำเยอะฟองน้ำขวางฟองน้ำขวางฉันโอ้โอ้โอ้อย่าอย่ามาล้อมฉันอย่ามาล้อมฉันอย่ามาล้อมฉันได้โปรด ได้โปรดนะพวกแกอย่ามาล้อมฉันเลยนะ โอ้ฉันกำลังกินน้ำหวานอย่างอร่อยอยู่อย่ามาล้อมฉัน อีกนิดเดียวฉันก็จะตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่กว่านี้ใช่ไหมน้องทำดีน้องทำดีดูเข้าไปอสุริอสุริ สุดยอดอสุริวิ่งเข้าไปดูดเอ้ย จะผลักฉันสินายจะผลักฉันทำไมนะ ไม่นะเพื่อนหมดแล้วเหรอ ฉันกำลังกลายร่างเป็นสัตว์อยู่ฉันเป็นสัตว์กินเนื้ออยู่ฉันต้องการกินพืชด่วนๆไม่นะไม่นะคิดหาคู่คิดหาคู่ก็ได้มา คู่ฉันอยู่ไหน คู่ฉันอยู่นี่โอเคตามกระแสไปนี่ไงคู่ของฉันโอ้ตัวใหญ่กว่าฉันอีกนะ นี่เหรอซะคู่ของฉัน ว่าไงชักที่รัก โอ้ฉันเป็นตัวเมีย ว้าวเราได้อะไรมานะไฟฟ้าเหรอของเต็มอ๋อมีของเต็มด้วยอ่ะทำไงอ่ะทำไมต้องมีของเต็มอ่ะ โถไม่คุ้มเลยไปกินเถาวัลย์แล้วเผาพืชให้หมดซะ ด้วยพลังไฟฟ้าแสนโวลต์ แล้วก็ด้วยพลังหนามจะไม่มีใครทำอะไรเจ้าได้ แล้วก็ไม่มีใครทำอะไรแล้วก็ข้าก็ไม่สามารถทำอะไรใครได้ และเปลือกหอยนี่คืออะไรวะ กินเปลือกหอยไม่ได้เหรอวะ เอ้ยอะไรอ่ะก้อนหินอะไรอ่ะแล้วตัวแตกอ๋อมันคือโอ้ปลาปลาฝูงปลาลินยามันคือฝูงปลาลินยานั่นเองนะ โอ้โอ้แม่สาวน้อยโอ้ข้ากินได้แค่พืชนะข้าทำอะไรไม่ได้เลย ข้าทำอะไรไม่ได้เลยข้าไม่มีพืชกินนั่นไงข้าเจอพืชแล้วนั่นคือแหล่งอาหารของข้า จงอย่ามาขวางข้าเด็ดขาดไม่นะอาหารของข้า เออกินซะกินอย่าให้เหลือ กินให้หมดจงกินแล้วอย่าเวอร์แผ่ให้ใครเมื่อรัฐบาลกินมันซะนั่นแหละจงกินมันกินมันเข้าไปกินมันให้อิ่มนั่นแหละทุกคนเยี่ยมมาก อ๋อพืชหมดแล้วเหรอไม่มีพืชอะไรที่ข้ากินได้แล้วเหรอแล้วนี่คืออะไรก็กลมๆโอ้เจ้าเต๋อมันเพื่อโดนช็อตช็อตอย่ามาไล่กินข้านะอุ้ยทำไมเผ่าพันธุ์ข้าเยอะเหลือเกิน นี่คือจุดยืนของข้าใช่ไหมจุดยืนของเผ่าพันธุ์ข้าเต็มหมดเลยล่ะเป็นไงล่ะพวกเจ้าจงยอมแพ้เผ่าพันธุ์ข้าซะ โอ้ฮ่อเผ่าพันธุ์ข้าแข็งแกร่งมากอย่าได้สู้เผ่าพันธุ์ข้าเชียว มันก็ไปได้สวย เออฉันกิน ฉันเจอฝูงไข่ โอ้ ในที่สุด สมองอันนั้นนี้ของฉันก็ได้มีสมองงอกขึ้นมา ว้าวมันช่างอัศจรรย์ยิ่งนักเยี่ยมมากเผ่าพันธุ์ของคุณได้สู่วิถีปัญญาแล้ว โอ้โห อย่าบอกว่าข้าไม่มีสมองแต่แหล่งเงินเลย แหล่งน้ำของเราจุลชีพเริ่มจากเล็กกินเกินไปเสียแล้วถ้าหากคุณพร้อมที่จะยืดแข็งยืดขาในโลกอันกว้างใหญ่แล้วก็คลิกที่ปุ่มวิทยาการได้เลย ข้าพร้อมยิ่งนัก โอ้ดูวิทยาการของเรา อืม มาดูกันนะครับว่าบรรยากาศเป็นไง เราอยู่ช่วงกินเนื้อพืชนะเออ ดู รุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สอง สู่มารุ่นที่ห้า กราฟของเรากลายเป็นสัตว์กินเนื้อแบบเต็มตัวขึ้นมาเป็นนี่ โอเคนะกำเนิดจากสะเก็ดดาวเหรอเราก็จากสะเก็ดดาวสินะ โอ้ โอ้นี่คือเป็นช่วงที่เราโหดเยี่ยม นั่นเอง โอเค เรามาสู่ช่วง ขึ้นบกกันเออ อันนี้ได้ขึ้นบกแล้วใช่ไหมตัวเราก็ต้องเปลี่ยนชื่อใช่ไหม กลายเป็นชื่อว่า มา ชื่อมาใหม่มานะเนี่ยแหละสุดยอดที่สุดแล้วเลยนะ อ้อในที่สุดข้าก็ขึ้นจาก น้ำ เออ นี่ที่ดีที่ไหนเอ่ย ไม่เห็นรู้จักเลยมาเร็วมาเร็วปิดปิด มาเร็ว เรียกใครวะ ว้าวนี่คือเผ่าพันธุ์ของข้างั้นเหรอ มึงจะหยุดรอดได้แต่ในโลกนี้เหรอนั่นอ่ะเผ่าพันธุ์ของเจ้าตัวแค่นี้อ่ะนะดูกันมันเดินสิน้องดูน้องเดินสิน้องก็จิริตน้องไปแล้วล่ะ ไม่สนใจเราเลยแล้วเช้าวันใหม่ก็เริ่มขึ้นคุณเองก็มีโรคใบใหม่อันอัศจรรย์และแปลกประหลาดอยู่รอคุณเช่นกันสูดสายใจอากาศช่องปอดขณะเหยียดแข้งเหยียดขาอยู่ในบ้านหลังใหม่ที่เป็นแผ่นดินแข็งๆแห่งนี้ในการผจญภัยวิทยาการได้เริ่มขึ้นแล้ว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 
ว่าไงนะ แกเห็นฉันไหมนะดูดูสิดูดูไหนไหนไหนฉันไม่เห็นอะไรเลยนั่นไงแกไม่เห็นนู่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 น ไหนของแกว่าฉันไม่เห็นเลยฮึนี่ไงแล้วแกชี้มาตรงนู้นน่ะ
ก็ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ โอเคเราโอเคอันนี้คือสอนใช้วิธีเล่นเมาส์เหรอ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โอ้อันนี้คือโยโย่ขอกินเนื้อหน่อยนะจ๊ะ คงไม่เป็นปัญหาเลยใช่ไหมกราฟเราเปลี่ยนปะ ไม่เปลี่ยนใช่ไหมดูวิธีการสีขาวน้อง ขาวแล้วมันเขียวได้ไงวะ โคตรแปลกอะ น้องข้าเป็นสัตว์อะไรก็ไม่รู้นั่นคืออะไรนะ เคีย อ่าคุณค้นพบชิ้นส่วนใหม่ถ้าหากกระดูกกองใหญ่กว่านี้อาจจะเป็นชิ้นส่วนแบบไหนกันนะว้าวมีค่าอะไรด้วยนะไม่ต้องคอมีกัดมีร้องเพลงหรอ โอ้ sneak ได้ด้วยสปิริตได้ด้วย Meet another special คือพบปะสมัยอันอื่นนี่ฉันมีชั้นใส่มีพ่นพิษหรอ ฉันสามารถพ่นพิษได้ไม่หรอกฉันไม่ผสมพันธุ์กับแกหรอก อืมกระโดดได้ กระโดดได้แต่เหินไม่ได้เหรอเสียดายจัง กระโดดพิ้วเหลือเกินด้วย พบปะสายพันธุ์ใหม่อ๋อนี่ไงแผนที่ ฉันตัวเขียวกับโลเขียวๆมาช่างไม่เข้าที่เลยนะ พบปะสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์อะไรนะ มันคือตัวอะไรกัน นี่ใครกันเนี่ยคุณพบสปีชีส์ใหม่ว่าเดี๋ยวจะสร้างเพชรศัตรูกันล่ะคุณเลือกไปได้สร้างสติหรือความดูแลในการตอบทายเพื่อนบ้านใหม่นี้สวัสดิสัมพันธ์ในการตั้งสัมพันธ์สัมพันธ์ของคุณใช้สำหรับในกำหนดความจมดีโอเค คุณได้รับความสามารถพิเศษจากการเล่นช่วงจุลชีพจนเกิดไม่ได้ใช้งานโอเคมันคือ Summon Frog คืออะไรอ่ะ อัญเชิญกบเหรอ ยังไงวะ Summon Frog คืออะไรวะลองดิ Summon Frog คืออะไรอ่ะ ว้าว พรรคพวกฉันเป็นอ่ะมันคือใครอ่ะ มันคือใครวะ มันคือใครวะ มันคืออะไรอ่ะ อัญเชิญเหรอ น้องพี่ขอโทษนะน้อง แต่พี่ต้องสู้ว่ะ เออ ข้าได้ ชิ้นส่วนใหม่ทำได้ดีมากยังไงสักปลาใหญ่ก็ต้องกินปลาเล็กอยู่แล้วล่ะสิ่งมีชีวิตสมองก็ยิ่งฉลาด งั้นเหรอ ข้าต้องใช้สมอง ข้าต้องฆ่าเจ้า และไอ้พวกนี้มันคือตัวอะไรวะ Summon Frog ข้าสามารถอัญเชิญได้เหรอโคตรแจ่มไปเลยล่ะ ข้าเพื่อมาเพื่อเป็นนักสู้ ข้าคือนักสู้ นักสู้เท่านั้นเว้ย ข้าต้องกิน อืม และเพื่อนเรานี่จะเราจะอยู่ตรงไหนอะ โหดจริงๆเลย เผ่าพันธุ์นี้โดนฉันฆ่าล้างแล้วล่ะนะ เยี่ยมไปเลยล่ะ มาพรรคพวกของฉันมันเหมือนเผ่าพันธุ์ของฉันเลยล่ะแต่มันไม่ใช่หรอ มันไม่ใช่เผ่าพันธุ์ของฉันหรอวิ่งดิอู้ high speed ติดคูเคส อู้หูเอาน้องบินได้พวกแม่งบินได้โคตรโกงเลยรอกูก่อน ไอ้พวกนี้ไม่รอฉันเลยนะ โอเคฉันกลับหลังก่อน ฉันขอกลับรัง โอเคนะ โอ้โอ้โอ้พวกแกเป็นอะไรนะบินได้อะขี้เกียจโกงจังเลยนะ ดูฉันสิ อ๋อสนิกกี้นี่คือร่องหนเลยเหรอ ว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing จริงๆเลยล่ะทุกคนนะ ว้าวนั่นฝูงของฉันสินะ ทักทายฝูงของฉันหน่อย สวัสดี นี่ฝูงของฉันเห็นฉันได้ไงอ่ะฉันล่องหนอยู่ไม่ใช่เหรอ มาไหมมานะ ว่าไงนี่คือคันท่าเต้นของฉันเซ็กซี่ไหมล่ะโอ้โหโอ้โหสะบัดสะโพกโยกย้ายโยกย้าย มันคือสุดยอดเลยล่ะทุกคน มา ฉันกำลัง อ้าวกูตกลงกูเป็นตัวเมียจริงด้วยเนี่ย ไม่นะฉันเบ่งอื้ออื้อ ออกมาแล้วล่ะอะไรเอ่ยขี้ อ๋อดีใจเอ้ขี้ออก โอเค โอ้โปรแกรมกำเนิดสปอร์งั้นเหรอโอเค อันนี้คือกินเนื้อกินพืชฉันได้ปากใหม่มานี่คือปากอะไรอ่ะ สามารถร้องเพลงได้มีปากอะไรที่โหดกว่านี้ไหมนะมีแต่ร้องเพลงเหรอ ช่างไม่มีอะไรที่เหมาะกับข้าเลยนี่ไง ปากที่กัดแรงขึ้น ถอดปากทิ้ง แล้วใส่ปากไปซะ ดูหน้าน้องสิ
เอ๊ะ เหมือนกับปากเลยแหละ เห็นหน้าฉันไหม แกก็รู้ว่าฉันก็หน้าเหมือนกับปากยังไงล่ะ ฮ่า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 
งั้นเราก็มาสร้างกับป่าทุเรียนเอ๊ะกับป่าแตงโมกันดีกว่า โอเคเราก็ต้องยืดสันหลังน้องฉันเป็นหนอนแล้วนะหนอนกระดึบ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 ดึบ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 อย่างนี้ด้วยนะ เหี้ยเหมือนงูเลย ดึบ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  ดึบ เฮ้เห็นจัดไหมนะดึบ ฉันเท่ไหมล่ะว้าดูชักกระโดดสิว้ากระโดดได้ไงวะ ว้า โอเค อย่างนี้ไม่ work ไม่ work เราต้องเปลี่ยนตัวไปตั้งตัวน้องใหม่ โมเดลโหลดนี่ไง เห็นหน้าฉันไหม แกตลกไหมไอ้มนุษย์อยากต่อยกับฉันไหมล่ะ ก็มาสิฟ้าถ้าแกอยากต่อยนะ อย่าท้าฉันนะเว้ย พ่อฮ่าอย่าท้าฉันนะเว้ย ท้าดา อะไรของน้องอ่ะ แกเห็นฉันไหมมองหน้าฉันอยากมีเรื่องเหรอ ถึงหน้าฉันตลกแต่ฉันก็ไม่ได้ตลกตามแกนะเว้ย ฉันดูหน้าน้องโกรธดูหน้าฉันโกรธก่อน มาดูหน้าฉันโกรธ อ่าดูฉันหน้าโกรธมากเลยเห็นไหมทุกคนอ่า อ่า ดูหน้าข้าร้องไห้ เออ เหมือนข้าขี้ไม่ออกมานานปีเลยอ๋อข้าขี้ไม่ออก เออ เออน้องเป็นไรวะกูว่าหนักแล้วแหละ โอเค ฉันสร้างน้องฉันละมาใหม่มานะ และในที่สุดมาไหมมานะก็ได้กำเนิดขึ้น และในที่สุดตัวฉันก็เติบโตไปเป็น เจ้ามาไหมมาหน้าที่มีทรงผมสุดแหวกแนวของฉันฮ่าฮ่า หืม ใครพูดถึงฉันนะไม่มีใช่ไหม โอเคแล้วไป โอเค ฉันเนี่ยเท่ที่สุดในนี้แล้วล่ะนะโอ้โหโหโห สะบัดกันใหญ่เลยก้นนะ โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู INOSA_CHAN นะ ถ้ากดชอบก็กดไลค์กดถูกใจก็กด Subscribe แล้วเป็นกำลังใจให้ INOSA_CHAN ด้วยเนาะอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยถ้ากดแชร์ให้จะเป็นการขอบคุณยิ่งมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเจอกัน part หน้าเนาะถ้ามีสนุกๆก็จะเล่นกันอีกบ๊ายบาย